ของท่านตามคำแนะนำของท้าวสักกะเทวราช ขอท่านได้โปรดยกโทษข้าพเจ้าด้วยเถิด เพราะตอนนี้ข้าพเจ้าและครอบครัวไม่มีที่อยู่เลยได้รับความลำบากมาก ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีคิดว่าเทวดาองค์นี้รู้สำนึกแล้ว เราจะยกโทษให้ก็ต่อเมื่อ พาไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา และขอขมาพระพุทธองค์ก่อน ท่านเศรษฐีจึงพาเทวดาไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เป็นเรื่องแปลกที่มนุษย์พาเทวดาไปเข้าเฝ้า เพื่อกราบทูลเรื่องราวทั้งหมดให้ทรงทราบ เทวดานั้นหมอบกราบด้วยเศียรเกล้า แทบพระวยุคลบาทพระบรมศาสดา พร้อมทูลว่าข้าพระองค์ไม่รู้จักคุณของพระรัตนตรัยเลย ได้กล่าวคำอันชั่วช้าเพราะความเป็นคนพาล ขอพระองค์ได้ทรงโปรดยกโทษให้เถิด พระองค์ทรงยกโทษให้ จากนั้นท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ยกโทษให้ แล้วทรงประทานโอวาทแก่ท่านเศรษฐีและเทวดา โดยได้ตรัสพระคาถาว่า คนทำบาปย่อมเห็นว่าบาปนั้นดี ขณะที่บาปยังไม่ให้ผล แต่เมื่อใดบาปเขาส่งผลเมื่อนั้นเขาย่อมเห็นว่าบาปนั้นชั่ว สิ่งที่ทำนั้นมันไม่ดี ส่วนคนทำกรรมดีอาจจะเห็นกรรมดีว่าชั่วตลอดการที่กรรมดียังไม่ส่งผล แต่เมื่อใดกรรมดีส่งผลเมื่อนั้นเขาย่อมเห็นว่ากรรมนั้น ดี หลังจากจบพระคาถาเทวดานั้นได้บรรลุโสดาปัตติผล ลำดับนั้นท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีได้กล่าวคุณของตนต่อเบื้องพระพักตร์พระบรมศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเทวดาองค์นี้ห้ามข้าพระองค์ไม่ให้ทำทาน แต่ข้าพระองค์ก็ยังทำอยู่ นี่คือคุณของข้าพระองค์ใช่หรือไม่พระเจ้าค่ะ ท่านเศรษฐี ท่านเป็นอริยสาวก มีศรัทธาที่ไม่หวั่นไหว มีทัศนะบริสุทธิ์ การที่ท่านถูกเทวดาผู้มีศักดิ์น้อยห้ามอยู่ แต่ห้ามไม่ได้นั้นน่ะ ไม่น่าอัศจรรย์เลย ในปางก่อน สมัยที่เรายังสร้างบารมีอยู่ ได้ถูกพญามารเนรมิตหลุมฐานเพลิงลึกถึง80 ศอก ท่านเศรษฐีจึงทูลขอพระองค์ตรัสเล่าเรื่องให้ฟัง ในอดีตกาล สมัยที่พระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ณกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลเศรษฐี ในกรุงพาราณสี ได้รับการเลี้ยงดูเสมือนเป็นราชกุมาร คือเป็นสุขุมารชาติเลย พออายุได้16 ปีก็เรียนจบศาสตร์ทุกสาขา เมื่อบิดาถึงแก่กรรมพระโพธิสัตว์ก็รับตำแหน่งเศรษฐีแทนบิดา พอเป็นเศรษฐีเข้าเท่านั้นแหละ สร้าง ศาลาโรงทาน6แห่งเลย คือสมัยก่อนถ้าใครเป็นเศรษฐีเนี่ยเขาจะวัดดูที่ว่าใครสร้างโรงทานได้เยอะกว่ากัน แล้วก็ที่ประตูพระนครทั้ง4ทิศอีก4แห่ง ในกลางเมืองอีก1แห่ง ที่ประตูบ้านอีกแห่งหนึ่ง คือผ่านมาทางไหนเนี่ย จากกลางเมืองผ่านประตูเมืองก็มาเจอ ผ่านกลางเมืองก็เจอผ่านตรงไหนก็เจอมาถึงประตูบ้านก็เจอ เรียกว่าทำทานกันสะบั้นหันแหลกกันไปเลย ท่านได้ทานอย่างมากมายพร้อมทั้ง รักษาศีลและรักษาอุโบสถด้วย อยู่มาวันหนึ่งถึงเวลาอาหารเช้า บริวารก็นำโภชนะที่ชอบใจมีรสเลิศต่างๆเข้าไปหาพระโพธิสัตว์ ขณะนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ พอเข้าไปได้7 วัน ท่านก็จะตรวจสอดญาณดูว่า ใครเป็นเจ้าของบุญนี้ ขณะนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งเพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติซึ่งเข้าผ่านมาตลอด7 วัน แต่กำหนดเวลาออกบิณฑบาตแล้วคิดว่า วันนี้เราจะไปยังประตูเรือนของเศรษฐีกรุงพาราณสี เพราะเห็นว่าท่านเศรษฐีปรากฏลงมาในข่ายพยาน จากนั้นท่านก็ ไปยืนที่พื้นมโนศิลา นุ่งห่มจีวร ผูกระประคต ถือบาตรดินอันสำเร็จด้วยฤทธิ์ เหาะมาเลย ไปสู่ประตูบ้านของเศรษฐี ขณะนั้นพระโพธิสัตว์กำลังจะเริ่มทานอาหาร พอเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเท่านั้นแหละเห็นท่านเหาะมา และมักจะเป็นพระนะที่เหาะมาเนี่ย ท่านก็ลุกจากอาสนะแสดงการน้อมน้อมต่อพระปัจเจกพุทธเจ้าทันทีเลย นี่ผู้มีบุญผู้ รักในการให้ทาน จากนั้นท่านก็หันไปหาบริวาร บริวารก็ได้ถามว่า นายจะให้ข้าพเจ้าทำอะไร เธอจงไปรับบาตรของพระคุณเจ้ามา ทันใดนั้น มารผู้มีบาปสั่นสะท้าน สะดุ้งพลึบขึ้นมาเลย ลุกขึ้นแล้วก็คิดว่า พระปัจเจกพุทธเจ้านี้นะไม่ได้ฉันภัตตาหารมา7 วันแล้ว วันนี้เมื่อพระองค์ไม่ได้ฉันก็จะมรณภาพ เราจะต้องทำให้ท่านมรณภาพ และเราจะทำอันตรายทานของท่านเศรษฐีให้พินาศ มาทันทีไม่ได้คิดอย่างเดียวเหาะมาด้วย เนรมิตหลุมฐานเพลิงประมาณ80 ศอก ลึกลงไปเนี่ยบริเวณหน้าบ้านพระโพธิสัตว์ หลุมฐานเพลิงนั้นเต็มไปด้วยถ่านเพลิงไม้ตะเคียน มีไฟลุกโชติช่วงประดุจอเวจีมหานรก เนรมิตเสร็จก็ยืนอยู่กลางอากาศ บริวารกำลังเดินมาเพื่อจะไปรับบาตรพระปัจเจกพุทธเจ้า เห็นหลุมฐานเพลิงก็ตกใจกลัวมากจึงรีบกลับมาหาพระโพธิสัตว์ นาย ที่บริเวณหน้าบ้านมีหลุมฐานเพลิงใหญ่ลุกโชติช่วงอยู่ทีเดียว ไปรับบาตรพระปัจเจกพุทธเจ้ามา แต่พอไปถึงหลุมฐานเพลิงก็ตกใจกลับมาทุกที โอ้ พระโพธิสัตว์คิดว่าวันนี้เนี่ย พญามารคงต้องการจะทำให้ทานของเราได้รับอันตราย จึงเนรมิตหลุมฐานเพลิงไว้ แต่ว่า มารนั้นย่อมไม่รู้ว่า อย่าว่ามาเพียงหนึ่งเลย มาเป็นร้อยหรือเป็นพันก็ไม่สามารถทำให้เราหวั่นไหวได้ วันนี้ก็จะได้รู้กันละ ว่าเราหรือมาร ใครจะมีอานุภาพมากกว่ากัน เมื่อบริวารไม่ไปถือเองเลยดีกว่า พระโพธิสัตว์จึงถือถาด ภัตตาหารที่ประณีตออกจากเรือนไปด้วยมือของตนเอง มาแล้ว เดินไปถึงปากหลุมฐานเพลิง แล้วแหงนดูไปบนอากาศ เห็นมารลอยอยู่ จึงถามว่าท่านคือใคร เราเป็นมาร นั่นก็เปิดเผยด้วยความสุจริตใจ ไม่มีแอบแฝงกันเลยว่า เราเป็นมาร เราพระจันทร์หน้ากันก็ถามว่าท่านเป็นใคร มันก็ถลึงตาใส่บอกเราเป็นมาร ท่านเนรมิตหลุมฐานเพลิงนี้หรือ เรานี่แหละเนรมิต ท่านเนรมิตเพื่อต้องการอะไร ถามเลย มารท้าวเสเอลบอกต้องการทำอันตรายแก่ทานของท่าน และต้องการทำให้ชีวิตของพระปัจเจกพุทธเจ้าพินาศ เราจะไม่ให้ท่านทำอันตรายแก่ทานของเราและจะไม่ให้ท่านทำอันตรายแก่ชีวิตของพระปัจเจกพุทธเจ้า เราจะรู้ว่าเราหรือท่านมีกำลังและอานุภาพมากกว่ากัน พระโพธิสัตว์จึงยืนที่ปากหลุมฐานเพลิงแล้วกล่าวกับพระปัจเจกพุทธเจ้าว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ ถึงแม้ข้าพเจ้าจะมีหัวพุ่งลง มีเท้าชี้ขึ้น ตกลงไปในหลุมฐานเพลิงนี้ก็จะไม่ถอยหนีกลับ ขอนิมนต์พระคุณเจ้าจงรับภัตตาหารที่ข้าพเจ้าถวายด้วยเถิด แล้วก็กล่าวซ้ำอีกว่า แม้ข้าพเจ้าจะตกนรก มีเท้าชี้ขึ้นเบื้องบน มีศีรษะพุ่งลงเบื้องล่างก็ตาม ข้าพเจ้าก็จะไม่ทำกรรมอันไม่ประเสริฐ ขอนิมนต์ท่านรับบิณฑบาตนี้ด้วย พระโพธิสัตว์ พอสมาทานอย่างแน่วแน่และมือก็จับภัตตาหารอย่างมั่นคง เดินอย่างรวดเร็วไปที่หลุมฐานเพลิง โอ้โหประชาชนดูกันเป็นแถวเลยเนี่ย ดอกบัวดอกใหญ่ แผ่กลีบเบ่งบานเต็มที่เนี่ยความอัศจรรย์เกิดขึ้นอีกแล้ว ผุดเกิดขึ้น ชูขึ้นจากก้นหลุมฐานเพลิงที่ลึก80 ศอก มาแล้ว รองรับเท้าของพระโพธิสัตว์ตลอดทาง เกสรดอกบัวมีขนาดใหญ่ผุดขึ้นตั้งอยู่เหนือศีรษะพระโพธิสัตว์ แล้วลองเกสรดอกบัวก็ฟุ้งลอยลงมาโปรยลงแต่ศีรษะจนทั่วร่างกายของพระโพธิสัตว์เสมือนโปรยด้วยละอองทอง แปลกนะพระปัจเจกพุทธเจ้าพยัก